มิวเอ็ก เกียร์ออโต้รถบ้านแท้ ลูกค้าขับมาขายจากโคราชบ้านเอง <laughs> โคราชบ้านเองนะนี่มิวเอ็กครับเครื่อง 3,000 รถปี 2019 ลูกค้าขับข้ามเขาปักมาขายที่เอเสมนะมาจากโคราชบ้านเองนะมาเดี๋ยวไอเสมพาจะเบิ้งรีวิวรอบคันว่าสภาพเป็นยังไงแน่นะมากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุภูทุกคน สวัสดีปีใหม่ 2568 พร้อม ขอให้พี่น้องรับชมคลิป ขอให้โชคขอให้หมานขอให้มังขอให้มี ขอให้ร่ำขอให้รวย ภายในปี 2568 นี่เด้อ นะมาพร้อมกับสีขาวมุกเครื่อง 3,000 นะเกียร์ออโต้รถปี 19 สวยงาม ตามท้องเรื่อง เกียร์ออโต้เบาะฝั่งขวาปรับไฟฟ้า ไม่อยู่150,000พวงมาลัย multifunction เบาะหนัง ฝั่งขวาปรับไฟฟ้าฝั่งซ้ายธรรมดา นะ กล้องหน้าพร้อม นะสายเบาๆ จัดรับรถที่0 บาท ค่างวดผ่อนหมื่นกว่าบาท นะสวยงาม รถ เป็นรถเจ้าของป้ายแดงมือเดียวครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้างการันตี สีไอเสียมีเก็บสีอยู่สิ้นสองสิ้น เพราะว่าเมื่อเอาเข้ามา พี่น้องจะเห็นอยู่ว่ามีริ้วรอยกันชนหลัง แต่ว่าบ่ได้ส้นหนักแค่เขียว เล็กๆน้อยๆแต่ว่าวันนี้เก็บสีให้เรียบร้อยหมดแล้ว สวยงาม สวยๆอ่ะ ฝาท้ายเดิมไม่มีถอด เก็บ ได้คันนี้ไป เหมือนได้รถไม่ป้ายแดงครับ รับรถจบที่0 บาทบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนี่ อีซูซุ ตั้งปักแสดงว่าออกมาจากเขาปัก เขาปักปราจีนบุรี
เขาปักนั่นมันโคราช
โคราชบ่ <laughs> ลูกค้าขับมาจากโคราชคนโคราช เม็ดอาร์คเดิมครับประตู หัวน็อตบ่มีถอดครับการันตี นี่มึงเม็ดอาร์คการันตีบ่มีการเฉี่ยวชนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขกระซี่ตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเป็นเล่มรับประกันโครงสร้างรถเดิมตัวถังรถเดิมเดิมทุกสิ่งทุกอย่างครับการันตี สวยงาม ได้คันนี้ไปเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงแต่คุ้มกว่าและก็ถูกกว่าหลายแสน นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight LED นะเครื่อง 3,000 ดูดิหัวน็อตเดิมแผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงไม่เคยถอด เครื่องนิ่งๆเลย คานหน้าแผ่นเพจก็เดิม การันตีความเดิมจากศูนย์ได้สีขาวมุก ตัวท็อปเครื่อง 3,000 เบาะปรับไฟฟ้าตัวออนิก นะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถ0 บาทครับจัดในทุกอาชีพมาเลยเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับ6 ล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมง <laughs> ทุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียวไอ้เสมรถซิ่งจัดให้เป็นกำลังใจให้ไอ้เสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุด โคตรสุดไอ้เสมของแท้ไอ้เสมคนจริงไอ้เสมจัดให้ไอ้เสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน แจ๋ว